สวัสดีเช้าวัน พุธที่ 5 ตุลาคมนะครับ เช้านี้ที่อุบลราชธานีระดับน้ำ ในแม่น้ำมูลบริเวณ สถานีวัดน้ำที่ สะพานข้ามแม่น้ำมูลที่ตลาดใหญ่นะครับสะพานเสรีประชาธิปไตยเนี่ย ก็ ระดับเท่ากับปี 2562 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วดูแนวโน้ม ก็ยังคงเพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ ระยะนี้ก็มี 10 บวกถึง 20 เซนนะครับต่อวัน ก็ได้แต่หวังว่า ระดับมันจะไม่เพิ่มสูงมากไปกว่านี้มากนะครับแต่ดูแนวโน้มก็คงเพิ่ม ระยะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ จากการขับรถ สังเกต บริเวณ ถนนเส้นสายต่างๆในเมืองเนี่ยเส้นโดยเฉพาะเส้นที่มี ลำคลองลำรางในเมืองนะครับ ก็เริ่มเห็นนะความ เขาเรียกว่าอะไรน้ำมันแย่มาละน้ำเอ่อขึ้นมา บนผิวจราจรบ้างแล้วเป็นบางเส้นนะครับ บ่ายนี้พรุ่งนี้ ก็คงจะเห็นภาพชัดขึ้นว่า ระดับน้ำจะขึ้นสูงมากขนาดไหน ในขณะที่ถนน หนึ่งเส้น ทางหลัก ที่ใช้เป็นเส้นทางสัญจรระหว่างเมืองกับฝั่งอำเภอวารินที่ข้ามแม่น้ำมูลเนี่ยนะครับ ก็รถใหญ่เท่านั้นที่ไปได้นะครับ ส่วนเส้นหนึ่งซึ่งท่วมไปก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปพูดถึงละแล้วก็ยังมีอีกเส้นหนึ่งในทางเลี่ยงเมืองฝั่งทิศตะวันตกนะครับทางวงแหวนทางทิศตะวันตก ฝั่งห้างเซ็นทรัลพลาซ่าน่ะ ที่จะไปข้ามแม่น้ำมูลไปทางอำเภอ วารินชำราบศรีสะเกษไปทางนู้นนะครับ ก็ ใช้ในช่อง คือเป็นถนนสี่เลนน่ะแต่ว่าฝากหนึ่งฝั่งหนึ่งท่วมไปแล้วแล้วก็ วิ่งเลนสวนกันอยู่ฝากหนึ่งก็ เท่าที่ฟังรายงานนี่ก็ ระดับน้ำ ขึ้นผิวจราจรแล้วรถ บรรทุกหรือว่ารถใหญ่เท่านั้นที่ไปได้รถเล็กไม่ควรแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าแนวโน้มน้ำขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะ ไม่สามารถใช้สัญจรไปได้นะครับก็ หนักอ่ะถ้าสูงกว่าระดับปี62ก็ถือว่าหนักแล้วล่ะนะครับก็ น่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ฝนก็ แค่โปรยปลายนะครับมีบ้างแต่ว่าไม่ใช่ พายุฝนหรือร่องมรสุมอะไรเป็นฝนตามฤดูช่วงท้ายฤดูแต่ท้องฟ้าก็เป็น ฟ้าฤดูหนาวแล้วชัดเจนนะครับฟ้าสีครามเลยแล้วก็แดด แรงเช้านี้แดดแรงก็พอได้อุ่นใจในแง่ของ คนที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าไม่ลดลงในเวลาสั้นแน่ เพราะเท่าที่ทราบน้ำทางตอนในน่ะศรีสะเกษยโสธร นครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นนี่ก็ยังท่วมอยู่นะครับก็ซึ่งก็ไหลมานี่หมดแหละนะครับ แถม น้ำระดับน้ำในแม่น้ำโขงก็ วันนี้ก็สูงนะครับสูง เต็มก็เรียกว่าเต็มแม่น้ำทำให้การระบายออก แม่น้ำมูลสู่ลงแม่น้ำโขงลงสู่แม่น้ำโขงเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเชื่องช้าก็ เราคงอยู่ กับระดับน้ำสูงแบบนี้ไประยะหนึ่งทีเดียวนะครับ ก็เมื่อวานก็มีคณะท่าน นายก ประยุทธ์ มาติดตามมาเยี่ยม เยือนพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่ อุบลราชธานีหลังจากที่ไปขอนแก่นมานะครับ ตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็มา ก็คงเห็นแล้วล่ะมันมีปัญหาอะไรแล้วก็ มากำชับ หน่วยงานราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเรื่องการช่วยเหลือในระยะ หน้าสิวหน้าขวานอย่างนี้นะครับเฉพาะหน้าเนี่ยก็ต้องทำให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนี้ ก็คงจะเป็นเรื่อง ฟื้นฟูเยียวยากัน ก็ เป็นปกตินะครับน้ำท่วมความผลกระทบมันเรื่องพวกนี้มันเลี่ยงไม่พ้นหรอกนะครับมันคนที่ได้รับผลกระทบก็ลำบากก็ส่วนไหนที่ รัฐในฐานะที่เป็น ผู้บริหารในฐานะที่เป็น ก็เรียกว่าบริหารทรัพยากร ก้อนใหญ่ก็ต้อง เข้ามาดูแลนะครับเพื่อจะให้ บรรเทาความเดือดร้อนไป ในแต่ละครั้งทุกปีนะครับที่มีซึ่งก็ยังไม่จบฤดูกาลนี้ยังไม่จบนะครับ ไม่นับอุบล ศรีสะเกษชัยภูมิพิมายหรือว่าขอนแก่น เฉพาะโซนนี้เท่านั้นนะครับทางเหนือก็หนักนะครับเชียงใหม่นี่ก็อ้าว ใจชื้นขึ้นมาหน่อยระดับน้ำก็เริ่ม ลดลงแล้วแต่ว่าก็วางใจไม่ได้เพราะฝนมาทีเดียวก็ ทะลักมาได้น้ำป่าน้ำเขานะครับ น้ำ ลุ่มน้ำปิงส่วนลุ่มน้ำป่าสักน้ำยมนี่ก็ท่วมเยอะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามัน ลักษณะปัญหามันก็จะแตกต่างกันไปบ้างตามลักษณะภูมิประเทศนะครับ ซึ่งด่านสุดท้ายก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแหละนะครับที่จะต้องรับมวลน้ำจากลุ่มน้ำ จากภาคเหนือนะครับตอนในแล้วก็ ภาคกลางตอนล่าง แถวป่าสักเนี่ยโอ้ย มันจะบรรจบกับช่วงที่มรสุมมันเคลื่อนจากเหนือลงมา ล่างต้นปากอ่าวไทยเนี่ยก่อนที่จะย้ายลงไปทางพื้นที่ภาคใต้ใช่ไหมครับผลกระทบ ตรงนี้ต้องเฝ้าระวัง ว่าจะมีผลกระทบ มากน้อยขนาดไหน ระยะนี้ต้องก็บริหารจัดการน้ำมวลน้ำที่มีอยู่ในแม่น้ำเนี่ย ให้กระทบกับ พื้นที่ อยู่อาศัยที่เขตเศรษฐกิจทั้งหลายนะครับหรือถ้าเป็นไปได้สามารถรักษาพื้นที่เพาะปลูกได้ก็จะยิ่งดีนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเลือกลำดับความสำคัญ ไอ้ลำดับความสำคัญก็ส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญคือมันเป็นไปได้ไหมในทางธรรมชาติเพราะว่ามันน้ำมันไปไหล ที่สูงที่สู่ที่ต่ำถูกไหมครับมันก็ตามธรรมชาติบางอย่างมันไปฝืนธรรมชาติไม่ได้ มันก็ต้อง พึงสังวรไว้นะครับเพราะว่ามันแหมมันหลายปีหลายเราไปก็ไปต้านธรรมชาติอย่าเลยอย่าเลยปล่อยให้ไปธรรมชาติคือผ่อนหนักเป็นเบาดีที่สุดนะครับอย่าไป บางเรื่องเนี่ย คือฤดูกาลมันมาแล้วมันก็ไป <laughs> คือเราไปแบกมันไว้ มันชีวิตเหมือนชีวิตอ่ะคือมันมาแล้วมันก็ไปนะครับ บางทีไปแบกไว้ก็เท่านั้นมันปล่อยมันไปมันก็ไปตามธรรมชาติมันก็จะเข้าสู่รอบใหม่ เราก็ มีประสบการณ์มีบทเรียนได้เรียนรู้ ที่จะรับมือ ในอนาคตนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่าน <laughs> โอ้คือวันนี้ นอกจากเรื่องน้ำในประเทศไทยนี่เราก็ ไม่มีเรื่องอื่นอ่ะนอกจากปัญหาสงครามรัสเซียยูเครนนี่มัน ตอนนี้มันชักจะลุกลามเป็น เรื่องสุ่มเสี่ยง <laughs> หลายเรื่องแล้วก็ประเดประดังประเด็นโน้นประเด็นนี้นะครับใครก็อยากมีส่วน ให้ความเห็นหรือว่าชี้แนะหรือบางทีอาจจะ ก็เรียกว่า สงวนท่าทีก็มีนะครับมันบางทีเวที การเมืองระดับโลกเนี่ยมันระมัดระวังยากกระทั่ง บางคนก็ยังมาแนะนำให้คือเขามีที่ยูเครนเนี่ยเขา มีการทำประชามติ ในพื้นที่ที่เป็น มณฑลเป็นจังหวัดเป็นรัฐ ส่วนที่ อยากจะไปอยู่กับรัสเซีย เขาใช้คำว่าอย่างนั้นรัสเซียเขาใช้คำว่าอย่างนั้นแล้วก็ทำประชามติ จาก ประชาชนที่อาศัยอยู่ใน เนี่ยโดฮันโดเนตอะไรเนี่ยส่วนนั้นน่ะ เราเรียกชื่อไม่ค่อยถูกข้างหลังนี่มันแต่มันเดี๋ยวมันหน่อยมันจะคุ้นหูนะครับ ก็แหมรัสเซียทำไปบอกว่า90กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นน่ะอยากไปอยู่กับรัสเซียอยากไปรวมกับรัสเซียแถม รัฐสภาก็ประกาศ รับรองการผนวกรัฐต่างๆจังหวัดต่างๆนะของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย <laughs> แม่ฝ่ายยูเครนเองก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับฝ่ายยุโรปอเมริกาก็ประท้วงนะ พยายามจะ ประณาม เป็นมติของสหประชาชาติแต่ว่ารัสเซียเขาก็ใช้สิทธิวีโต้นะครับจีนก็งดออกเสียงมันก็นั่นแหละมันทุกคนมันก็ตัวใหญ่พอพูดตัวใหญ่นี่มันอะไรมันก็ติดขัดไปหมด นะครับแม้กระทั่งประเด็นนี้เมื่อวานซืนนี้ก็ใครนะ เจ้าของบริษัทเทสลา อีลอน มัสก์ใช่ไหมครับก็ยังมาออกมาพูด ทวิตว่า น่าจะ ให้สหประชาชาติไปถามชาว โลฮาน อะไรเนี่ย ว่า สามสี่จังหวัดเนี่ยว่าอยาก จะอยู่กับยูเครนนี่อยากอยู่รัสเซีย <laughs> นี่ก็เป็นประเด็นซึ่งก็มีทั้งคนเห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่า โอ้ยิ่งเคยย่านนะครับเราก็เห็นแล้วล่ะมันแต่มองต่างคนก็ต่างมองมิติของตัวเองทั้งนั้นนะครับ มันยากจริงๆอ่ะในภาวะอย่างนี้ คือเหมือนรัสเซียเองก็อยากได้ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นส่วนหนึ่งผมไม่เข้าใจนะ ว่ายังไงคือยูเครนเนี่ยมันเราเข้าใจได้เหมือนกับ เขามองว่าเป็นดินแดนคือประเทศเขา ก็แยกออกมาจากรัสเซียโซเวียตเก่าใช่ไหมครับมาเป็นแต่ว่าก็อาจจะมีบางจังหวัดอ่ะอยากมาอยู่เพราะว่ามันแหมความสัมพันธ์ ทางเชิง ชาติพันธุ์เผ่าพันธุ์นี่มันก็ยาก คือเขา บอกว่าเขาคุ้นเคยทางนี้หรือว่ามี สัมพันธ์มีเป็น ญาติพี่น้องทางนี้เขาก็อยากไปอยู่ทางนี้ประมาณว่าอีสานอยากไปอยู่กับประเทศลาวอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างจริงๆไม่ใช่นะครับคือ อาจจะภาษาเดียวกันหรือว่า มีเชื้อสายเดียวกันชาติชนชาติก็เนี่ยมันก็เลย มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับแต่ว่ามัน มองในแง่หนึ่งอ่ะมันเกิดปัญหาไงถ้าเขาคิดอย่างนี้มันเกิดปัญหา มันไม่รู้ว่า อยากอย่าว่าเป็นของรัสเซียเลยเป็นอิสระได้ไหมสมมติไม่ต้องไปอยู่กับรัสเซียเพราะว่าเป็นไปอยู่กับรัสเซียนี่มันแหมมันเหมือนกับเขาเรียกว่า ยังไง มีมือที่สาม <laughs> โอเค แต่ว่า มันเราไม่ลึกอะใน ความเป็นมานะครับศึกษาประวัติศาสตร์ก็ ผิวเผินนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ไปอ่านที่นี่ ก็เห็นอย่างไปอ่าน ตำราหนึ่งอีกประเทศหนึ่งก็ว่ากันไปอย่างประวัติศาสตร์มัน จะบอกว่ามันบิดเบือนเลยมันถูกเขียนโดยใครเท่านั้นแหละนะครับมันว่ากันไม่ได้ใครก็เขียนเข้าประโยชน์ตัวเองนะไทยประวัติศาสตร์ไทยอ่านที่เมืองไทยก็อย่างหนึ่งใช่ไหมครับมองพม่าอย่างมองเขมรอย่างใช่ไหมครับ แต่ถ้าประวัติศาสตร์ ที่พม่ามองประเทศไทยเขาก็มองอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะมันอันนี้มันธรรมดาใครเขียนเท่านั้นเองนะครับอย่าไปบอกว่าบิดเบือนเลยนะครับ แฟกต์มันมีแต่ว่า มันมีอย่างเงี้ยมองตรงนี้ก็เห็นนิ้วโป้งมองฝั่งนี้ก็เห็นกำปั้นถูกไหมครับ มันจะอะไรอ่ะมันอยู่ที่มองในมุมไหนเท่านั้นเองนะครับ มานึกดูอีกทีนะ <laughs> พื้นที่ยูเครนก็ขนาดนี้ไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของ รัสเซียนะครับประเทศรัสเซียมันกว้างใหญ่มากมหาศาลนะครับ คือรัฐโซเวียตสหภาพโซเวียตแยกออกเป็น รัฐ สาธารณรัฐต่างๆแล้วเนี่ย ล่มสลายเขาเรียกว่าแยกตัวแล้วกันจากสหพันธรัฐมาเป็นรัฐต่างๆจากสหภาพโซเวียตเนี่ย เหลือพื้นที่ 80% ยังเป็นของสหพันธรัฐรัสเซียปัจจุบันนะครับแยกออกไป 20% เนี่ยไป10 10 10 14 15 ประเทศ ก็ไปแบ่งกันเอาสมมติว่าประเทศละหนึ่งแล้วกันกลมๆนะอย่าไปอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นบางประเทศก็ใหญ่อย่างยูเครนนี่ก็ใหญ่นะครับ แต่ว่า เอาก็จริงๆมัน เหลือเยอะ 80% น่ะเพื่อน โซเวียตเก่าด้วยกันน่ะให้ไปคนละหนึ่งคนละหนึ่งคาซัคสถานอุซเบกิสถานตาจิกิสถานเนี่ยอาเซอร์ไบจานพวกอะไรเนี่ยเขาได้ไปคนละหนึ่งคนละยูเครนใช่ไหมครับ เฮ้ยมัน นี่ยังอยากได้เขาอีกเลย <laughs> คือผมมอง อีกมุมหนึ่งนะ ทำไมจะต้องไปขอดินแดนของเพื่อนมาอีก ตัวเองมีตั้ง80แล้วอ่ะแล้วทรัพยากรก็มหาศาลนะคืออยู่กันแบบสันติได้ไหม ได้ไหม คือ หรือว่า เอา ยกให้อีกดินแดนผม <laughs> มีประเทศผมมันมีเยอะแยะมีตั้ง 80% น่ะ10ก็เรียกว่า10กว่าล้านตารางกิโลเมตรเอางี้ดีกว่านะครับ15ตารางกิโลเมตรอ่ะ มันไม่รู้เท่าไหร่ประเทศไทย500,000นะ <laughs> ก็เกือบ30เท่าของประเทศไทยอ่ะ เอา แบ่งไปเลยเอาคุณมาอยู่เลยคุณ ขีดวงอะไรปากกามาจิ้มอะไรแล้วขีดวงอะไรอยากอยู่ที่ไหนก็ยังได้เลยประเทศใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าคือคนก็มีก็200ล้านคนใช่ไหมรัสเซีย มัน จะอะไรอ่ะ แต่ก็ยังว่าแหละมัน เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่นี้แหละมันมีประเด็นซับซ้อนเยอะแยะไปหมดนะครับมันเรื่องศักดิ์ศรีหน้าตาเรื่องปมเรื่อง นะแต่ขืนทำทะเลทะล่าผิดที่ผิดทางก็ ตัวเองผู้นำเองก็จะอยู่ยากอีกนะคือปัญหาไม่ใช่เฉพาะปัญหาการเมืองใน ระหว่างประเทศอย่างเดียวปัญหาในประเทศเองก็มีเขาก็มีปัญหาอย่างเขาทุกประเทศนะครับ ซึ่งก็ยากพอมันเป็นมิติอย่างนี้มันก็ยากแล้วปูตินเองก็ท่านก็แก่ตัวลงทุกวันน่ะ วันหนึ่งท่านก็ต้องมาอยู่จริงไหมครับแล้วคนที่มาแทนปูตินล่ะรับมรดกนี้ไปจะทำอะไรต่อ บางทีมันก็ นะครับมันผู้นำเปลี่ยนยุคอ่ะมันก็ไม่คิดไม่เหมือนกันนะกอร์บาชอฟก็คิดอย่างใช่ไหมครับเลนินคิดอย่างสตาลินคิดอย่างกอร์บาชอฟคิดอย่าง พอมา เนี่ยปูตินก็คิดอีกอย่างมันบางทีมัน ก็ หวังว่ามันจะ หาทางออก ที่เหมาะสม อยู่ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องมา หลั่งเลือดเราจะไม่ต้องมามีสงครามขนาดใหญ่กันอีกแล้วนะครับโลกมันบอบช้ำกันมากลำพังเรื่อง นี้กระทบไปถึงเรื่อง เศรษฐกิจโลกนี่ก็สาหัสสากรรจ์คือลำพังไม่มีประเด็นนี้มันก็ย่ำแย่อยู่แล้วเศรษฐกิจ หลังจากที่เจอปัญหา วิกฤตโควิดมานะครับพอเจอประเด็นนี้เข้าไปก็เหนื่อย นะครับไหนๆก็ต้องมาเจอภัยธรรมชาติกันอีกมัน เท่ากับมาเล่น ยิงขีปนาวุธคือขีปนาวุธข้ามหัวกันไปข้ามหัวกันมา เคลื่อนกองเรือโน่นนี่นั่น <laughs> โลกนี่มัน นะ ก็ เอามันดูเราก็ ดูไปก็ฟังไปแหละคนเราก็มีความเห็นเขาก็มีความคิดเราก็ฟังแล้วก็คิด มุมของเราก็มีแบบนี้เรา แต่ก็ขอให้มันสงบแล้วกันว่ามันถ้าไม่สงบนี่มันยากอ่ะคือ ในสังคมที่ไม่สงบสุขนี่มันยากจริงๆที่จะไปคิดการอื่นนะครับ มันจะเกิดปัญญาเนี่ยมันจะกลายเป็นก็เรียกว่าความเครียดแค้นความบาดแผลก็เรียกว่าสร้างบาดแผลความสูญเสียแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ อดทนอดกลั้นอย่างที่สุดแหละก็ได้แต่ภาวนา ว่าจะได้มี ผู้นำต่างๆเนี่ยมันจะได้มีความอดทนอดกลั้นแน่นอนท่านต้องมีความอดทนอดกลั้นมากกว่าระดับพวกเราใช่ไหมครับเรานี่มัน no meaning เราอดทนไม่ได้ก็ ขอบขีดขอบ เขาเรียกว่าวงมันก็แค่นี้แหละความเสียหายใช่ไหมครับแต่ท่านไม่ใช่ไงท่านอดทนไม่ได้ท่าน วีนเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ปลอดแตกขึ้นมานี่มันไม่ใช่ความเสียหายอย่างที่พวกเราเป็นอ่ะเราอย่างมากก็ เขียนด่ากันออนไลน์ไปบ้างบ่นบ้างใช่ไหมครับสบถบ้าง <laughs> มันก็แค่นั้นอ่ะมันไม่มีความหมายมากกว่านั้นหรอกก็พอได้ระบาย <laughs> มันแค่นั้นแต่ระดับผู้นำนี่มันไม่ได้นะครับต้องมีความรับผิดชอบมากกว่า ระดับประชาชนเอางั้นดีกว่านะครับว่ากันอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าไม่ว่าท่านคิด จะทำอะไรหรือพูดอะไรมัน ผลกระทบมันเป็นวงกว้างนะฮะก็เราถ้าไม่ดีทำเขาเรียกว่า มัน ถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ยมันเป็นปัญหา ในระยะยาวได้นะครับก็ เอาใจช่วยพี่น้องที่น้ำท่วมแล้วก็หวังว่า โลก จะสงบสุขนะครับเพราะว่ามัน นี่อ้าวแล้วมันเปลี่ยนผ่านแล้วเริ่มจะเปลี่ยนผ่านจากฤดูบ้านเรานะเปลี่ยนผ่านจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวแล้วก็ เอาละมันก็ต้องเคลื่อนไป ชีวิตก็ต้องดำเนินไปใช่ไหมครับ <laughs> เมื่อคืน <laughs> ลิเวอร์พูลก็เอาตัวรอดได้เปิดบ้านชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ไปได้เบาะ2-0แหม <laughs> ว่าจะไม่พูด <laughs> แต่มัน แหมยุคนี้ชั่วโมงนี้ต้องยอมรับว่า มันไม่เหมือนเดิมแต่ว่าเอามัน คนเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยความหวังหวังว่าสองนัดหน้าที่จะเจอกับใครนะ อาร์เซนอลจ่าฝูง <laughs> แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ไอ้ยะ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับอ้าว พี่น้องหงก็ต้อง เชียร์กันต่อไปนะครับนอกจากเชียร์หงแล้วยังต้องเชียร์วอลเลย์บอลไทยนะ ฟุตซอลด้วยอ้าวช่วงนี้มีกีฬามาให้ดูเยอะนะครับ กีฬามีแพ้มีชนะก็หวังว่าผู้นำระดับผู้นำพอแล้วมีเกิดก็เรียกว่าอะไรมี มหกรรมกีฬาโอลิมปิก กีฬาฟุตบอลโลกนี่จะมาแล้วก็หวังว่ามันจะได้ผ่อนคลายผ่อนคลาย บรรยากาศนะมันจะได้รู้ว่ามันเราก็ทุกคนก็รู้จักกันทั้งนั้นน่ะ ไปอะไรกันนักกันหนาคือบางทีมันก็ต้อง เราบ้างเขาบ้างอ่ะไม่ใช่เราอย่างเดียวไม่ได้นะมันได้เอาอย่างใจตัวเองทุกอย่างไม่ได้ ก็นะครับแต่มัน ช่างมันเถอะ <laughs> เราก็บ่นไปเหมือนกันแหละนะครับพอๆกันกับเขาแหละนะโอเควันนี้พบกันสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับวันพุธที่5ตุลาคม ยินดีที่ได้พบกันนะครับมีความสุขทุกคนนะครับผมขอให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมก็ปลอดภัยทุกคน มาพบกันใหม่อีกครั้งในวันถัดไปวันนี้สวัสดีครับ